สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ ช่างมีเกะอะไรครับ โอ้
เดิมยกมานี่
เหมือนกันชนหน้ายักษ์เลยใช่ไหม กันชนโรโบคอป
ใช่บ้าเขาไอ้นี่แหละ
ใส่กันชนโรโบคอปบอกพี่
มันไม่ใช่กันชนเดิมนี่นะ
เซ็ตกล้องหน่อย แล้ว สวยจัด ช่างมีรับจบ ใส่กันชนโรโบคอปเลยครับ น่าจะอยากแปลกต้องแตกต่าง น่าจะเป็นงานของ PCY นะครับ ไฟก็มา ใส่แคปเลนด้วยนะพี่ โอ้ สุดจัดเลยครับ เป็นยังไม่เสร็จ อันนี้เสร็จแล้วครับข้างหลังนี้น่าจะเพ้นประมาณนี้นะครับ
ข้างหน้าเขียนรายละเอียดให้เต้หน่อยว่า ใส่ทูวีใส่ทูวีใส่ทูวีแล้วไอ้ที่
ครับ
มัน
เอาอะไร
ขอบคุณครับ
นี่นะ
กาแฟ
นี่ เอาจำไว้ได้ไหม
เวลาเหยียบเบรก
ราวไฟ
อ๋อเห็นคุณ
น่าจะใช้ราวเดิมนะครับ มันไม่เสียหาย
มันจะไปข้าวแล้วกินข้าวก่อน
นี่ก็น่าจะแคปเลสครับ อัปเตอร์ช่างเมย์เอาไปเมื่อกี้
ช่างใหญ่
นี่เลย
เห็นครับ ต้องเอาตั้มไอ้ตั้ม
มาชมความเงา
ตั้มคันโดใช่ไหม คันโดเพนใช่ไหม หน้าจงอางเพนได้บอก หน้าจงอางเพนได้บอก หน้าจงอางเพนได้บอกเพนหน้าหลังบอก หน้าสีเหลืองแบบนี้บอก
น่าจะเป็น
ใส่ยาก
ใส่ยากไหมครับ ทำไม
โอ้ ไม่รู้
อ๋อถ้าเป็นสมออย่างนี้ใส่ยาก ถ้าเมกาไม่ยากใช่ไหม <laughs> อ๋อมันต้องใส่ยางกระจกอีก อยู่
บางคนไฮเทคไม่อยากใส่เลย
เก็บมืออ่ะ
อันนี้มันงานเดียวกันกับของน้องมะนาวใช่ไหม แต่มันเงาเนาะมันเงามากเลยแคปไฮเทคอะ ทำไมมันเงากว่าเมกา
บางรุ่นก็ใส่ง่ายนะบางรุ่นใส่ยาก ปวดมือ
ทำไมไม่ทำมาเป็นครอบเลย สั่งทำ โอ้ หรือต้องรื้อปังโตด้วยใช่ไหมเนี่ยครับ หรือชายล่างโอ้ แคป เป็นงานชุบพิสวายครับ เงาใน ดูรอยชนมา มาชมว่าทรงใหม่จะรอหรือเปล่า
นี่แค่
นี่บังฝุ่นหน้าครับ ข้าง 10,000มั้งนี่10,000 กว่าบาท ขนาดงานไทยยังเป็นหมื่น
ไม่มีอะไรจะให้เบียด ไม่ดูอ่ะดูมันวิ่งแล้ว
แคปรุ่นไหนใส่ยากสุดครับ
นี่แหละไอ้ตัวนี้แหละ
<laughs>
เดี๋ยวนี้
นี่ครับ ใครจะใส่แคปเรียนไฮเทคต้องมีค่าแรงเพิ่มนะครับ ใส่ยาก เงามากเลย ทำไมมันเงากับเมกาเนาะ หรือว่ามันเป็นเรียบกว่า ดูว่า
ไปต่อตรงคุณค่า
นี่มันต้องใส่ยางให้มันเข้าร่องนี้นะครับ น่าจะยาก
อย่าเหยียบอย่าเอาอารมณ์ใส่กูเด้อฆ่ากูทิ้งแล้วมึงแล้วอ่ะ
เรียกเตรียมน้องมาเบียร์ เตรียมน้องมาใส่เพิ่มทุนหน้าหน่อย
สุดพอกันเลยอะสองคันนี้นี่ สุดเหมือนกันเลยครับ อะไรแต่งนี่ <laughs> อะไรแต่งน่าจะโอ้ แต่คนละแนวนะแต่ว่าน่าจะสุดเหมือนกันครับ คันนี้ก็ใหม่หมดทุกอย่างสีเดียวกันด้วย คันนี้ใหม่นะครับกันชนก็ใหม่กันชนมาแล้วเดี๋ยวแกะให้ดูครับ กระเช้าโอ้ คันนี้ก็จัดทรงใหม่บังฝุ่นใหม่หมดอันนี้ก็บังฝุ่นใหม่หมด รับประกันความสุด อ้าว มีแต่ไฮเทคเลยครับวันนี้ <laughs> รถพี่มุกก็ไฮเทค ต้องถอดกล้องออกด้วยครับ เอาแล้วใส่ไปปุ๊บ รูมันจะตรงไหมอ่ะ ต้องเจาะโอ้ มันไม่เป็นตรงรุ่นเหมือนเมกาเนาะเมกามาใส่ได้เลย รูนั้นก็ต้องเจาะ ใส่ยากมาก
รถสี่ตัว เอานี้ก็
ใส่บังฝุ่นแล้ว นี่ครับ อันนี้กันชนนี้ไม่รู้ขายหรือเปล่านะครับ กันชน อะไรแต่ง กันชนใหม่ครับ โอ้ย สวยดีจริงๆช่างไม่รับจบ บังฝุ่นก็เป็นบังฝุ่นอันหน้าของเดิมครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับอะไรประมาณนี้เดี๋ยวอัปเดตน้องมะนาวให้ชมครับ